ครับ ต่อคลิปที่สองนะครับ คล้ายกับแบบว่าเมื่อเวลาผมเห็นเนี่ยคล้ายๆกับคนที่นั่งอยู่บนโซฟา ตึกพงทาวเวอร์นะฮะ น่าจะมีเพื่อนเป็นตำรวจ แอบถ่ายผมและเอาไปลงขายในกลุ่มหรือเปล่า ทำไมมีคนหลากหลายประเทศบอกผมว่าทำไมในประเทศไทย มีการคิดว่าประจานผมแต่ถ่าย เหมือนการถ่ายทอดสด เหมือนโปรแกรมในการติดตามตัวส่องดูบนหัวเปิดมาแต่ละทิศทางมีการขายทอดตลาดไปยังต่างชาติ หลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ไต้หวัน เป็นการขายในกลุ่ม ตามข้อมูลนะฮะ ว่ากลุ่มพวกนี้มันเดินทางเข้าออกต่างประเทศเข้าออกหลากหลายประเทศครับโดยมีเพื่อนนั้นเป็นตำรวจในหน่วยงาน นะฮะและก็อาจจะเป็นการค้ามนุษย์ การลำเลียงยารายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยแต่อยู่กันคนละรูปแบบจัดให้อยู่กันคนละจุดแล้วก็ไปแบล็กเมล์ธุรกิจของคนอื่นเขา นะเป็นการดูแลธุรกิจขายยารายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเดินทางเข้าออกต่างชาติมีกลุ่มแนวร่วม หลากหลายรูปแบบ การวนยาการจับยาการลดจำนวนยาขายการเอายาจากต่างชาติเข้ามาในประเทศไทย หลอกลวงให้ลำเลียงยาถึงเวลาก็จะจับกลุ่มเอาผลงานยาที่ได้ลดจำนวนแบ่งกันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดในการขายหาแนวร่วมของการขายเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดและก็ไปแบล็กเมล์ธุรกิจของคนอื่น หลังจากมีการขาย ได้เงินก็จะทำการจับกลุ่มทีละพันสองพันล้าน เพื่อหาผลงานผลประโยชน์ของตน นะครับ กลุ่มพวกนี้น่าจะเดินทางเข้าออกต่างชาติผมไม่ได้ปรับปรำในรวมนะครับเพราะอาจจะมีหลากหลายตัวก็ได้นะเชื่อและมั่นใจว่าเป็นกลุ่มราชายาเสพติดรายใหญ่ที่สุดที่ไม่มีใครนั้นหาเจอ นะก็อย่าไปกลัวนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีตัวหลากหลายตัวเข้ามาบอกว่า คนนี้ดูท่านผ่านลิงก์ผ่านไลน์ได้ข้อมูลว่าทางนายนิยมให้ข้อมูลบ้างว่าประจานอย่างงู้นอย่างนี้ต่างๆนานาก็ต้องตีความกลับไปยันทางนั้นผมไม่ได้ปรับปรำใครนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะส่วนผมไม่ต้องกลัวหรอกครับนะความปลอดภัยผมมีเยอะครับเพราะว่าผมไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร นะครับ เมื่อใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นประชาชนเนี่ยเข้ามาเจอตัวผมเนี่ยก็จะมีตัวที่อยู่ในนั้นบอกว่าคนเนี้ยที่ดูท่านบางตัวก็บอกว่าไอ้เนี่ยอะไรดูมันนะก็จะมีตัวบางอย่างนั้นออกไปเหมือนการตามหาข้อมูลนะครับ เหมือนการตามหาข้อมูลต่างๆอย่างนี้ครับ ว่าคุณเอาข้อมูลดูจากไหนใครเป็นคนให้ดูเหมือนการสืบเอาข้อมูลว่าได้แต่ละคนได้ข้อมูลไหนดูและไปหลอกลวงรูปแบบไหน เม็ดเงินมหาศาลที่มีการเอาไป ทดลองหรือเปิดเอาไปเนี่ยมีมูลค่ามากกว่าแสนล้านบาทต่อหนึ่งปี นะเพื่อความจริงและความบริสุทธิ์ของทุกคนทุกฝ่ายว่าใคร ตอแหลในเหตุการณ์นี้กันแน่ นะ